ไม่มีแอปพวกคิดทาง
<laughs>
ไม่ใช้ไม่ใช้คิดเอาเอง
มาแล้วครับขบวนสี่หนึ่งเจ็ด
ที่นี่สถานีบ้านแฮดที่นี่สถานีบ้านแฮด ผู้โดยสารที่มีความประสงค์ที่จะลงสถานีบ้านแฮด โปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่าน ที่นำติดตัวมา นำลงให้ครบถ้วนและถูกต้องด้วยครับ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านแฮดไป จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีท่าพระ ขอนแก่นตามลำดับครับ